มือเจอแต่เรื่องหนักๆทั้งวัน
มาเปลี่ยนอารมณ์ด้วยเมล็ดฟักทองตรามือที่คัดเน้นเน้นเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน
Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาท หรือผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท พร้อมกับข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ พร้อมโครงการดีๆ You Drink Don't Drive ด้วยความห่วงใยภายใต้โครงการ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลจับสลากฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 4 ออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับสายตึงก็ต้องรอตึงกันต่อนะครับ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลในรอบ 4 ครับ โดยที่นิวคาสเซิลเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเอาชนะแมนซิตี้ไปได้1-0นะครับ เกมนี้จะลงเตะกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับไม่คือวันอังคารที่ 31 ตุลาคม ก็คือวันพุธที่ 1 พฤศจิกายนครับก็ต้องรอการยืนยันโปรแกรมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นการ rematch ของนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อซีซั่นก่อนด้วยที่ตอนนั้นแมนยูไนเต็ดเอาชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 ครับส่วนฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของยูไนเต็ดในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนักเตะทีมคู่ต่อสู้อย่างจอร์แดนอายิวก็ยอมรับหลังจบเกมนะครับว่ากองทัพปีศาจแดงคือทีมที่ดีกว่าครับอายิวเชื่อว่าคริสตัลพาเลซตั้งรับในพื้นที่ตรงกลางมากเกินไป แต่ปล่อยพื้นที่ด้านข้างทั้งสองฟากเอาไว้นะครับและการโจมตีเกิดขึ้นทางฝั่งขวาของฟาคุนโดเปตรีและด้านซ้ายของอเลฮันโดรกานาโชนะครับแต่ว่าสำหรับกานาโชเองเนี่ยเทนฮากก็ชื่นชมเป็นพิเศษเลยนะครับการเล่นเกมรับของกานาโชดูดีขึ้นนะครับแล้วก็มีสมาธิกับเกมมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกับเกมรุกนะครับเขาพาบอลเข้ากรอบเขตโทษและจบสกอร์ได้ดีขึ้นนะฮะดูจากการให้สัมภาษณ์ของเทนฮากแล้วเนี่ยกานาโชน่าจะมีโอกาสลุ้นเบียดแย่งตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายจากมาคัสแรชฟอร์ดได้ยาวๆเลยละครับพูดถึงเรื่องราวของตัวริมเส้นนะครับก็มาอัปเดตกันซะหน่อยครับกับอีก2คนที่ยังลงสนามไม่ได้นะครับล่าสุดแอนโทนีและก็กาเบรล่าคาวาลินนะครับได้มีกำหนดไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ Greater Manchester นะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าในรายของแอนโทนีนะครับเดินทางกลับมาถึงอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคาวาลินเองก็เพิ่งจะแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บราซิลแล้วก็อังกฤษเพื่อดำเนินคดีต่อแอนโทนีไปเมื่อหลายเดือนก่อนครับโดยที่ขั้นตอนก็คงจะอยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่าแอนโทนีก็ยืนยันความบริสุทธิ์ด้วยการให้เช็คโทรศัพท์มือถือทั้งหมดของเขาได้เลยครับรายงานจากพอลเฮิร์สผู้สื่อข่าว tier 1จาก Times ก็ระบุนะครับว่าแอนโทนียืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มที่นะครับขณะที่เรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับก็มีรายงานจากร็อบดอสันผู้สื่อข่าว tier 2จาก ESPN นะครับระบุว่าการที่สโมสรกำหนดให้ซานโชแยกไปซ้อมเดี่ยวกับทีมเยาวชนเนี่ยนะครับรวมถึงการตัดสิทธิ์การใช้อุปกรณ์ต่างๆของทีมชุดใหญ่ด้วยเนี่ยอาจจะขัดกับกฎของฟีฟ่าที่มองว่าการกระทำของสโมสรดูจะเป็นการคุกคามสิทธิ์ของนักเตะที่มากเกินไปหรือเปล่า ขณะที่สมาคมนักฟุตบอลอาชีพหรือว่า PFA ก็กลัวว่านักเตะเนี่ยจะไม่ได้รับการดูแลและได้รับการฝึกซ้อมในมาตรฐานที่สูงแล้วก็เข้มข้นมากพอนะครับแต่ว่าฟากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เชื่อมั่นนะครับว่าพวกเขาเนี่ยได้ทำตามมาตรฐานทุกอย่างนะครับโดยการส่งโค้ชที่มีประสบการณ์ไปดูแลการซ้อมของซานโชโดยตลอดครับสำหรับการ drop ซานโชออกจากทีมชุดใหญ่เนี่ยดอลสันก็ระบุนะครับว่าเทนฮากได้รับไฟเขียวในเรื่องนี้จากทั้งริชาร์ดอาร์โน CEO แล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์ผอ.กีฬานะครับโดยที่ก่อนหน้านี้นะครับคริสวีเลอร์ผู้สื่อข่าว tier 3จาก Daily Mail ก็รายงานเข้ามาว่าเทนฮากเนี่ยได้จัดให้มีการเลี้ยงปาร์ตี้บาร์บีคิวกระชับความสัมพันธ์ภายในทีมนะครับแต่ว่าในเนื้อข่าวนั้นเนี่ยไม่ได้มีระบุเกี่ยวกับซานโชนะครับไม่ได้มีรายงานชัดเจนว่าซานโชไปร่วมงานเลี้ยงบาร์บีคิวนั้นหรือเปล่าผู้สื่อข่าวเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ครับมาดูเรื่องราวของ2นักเตะเยาวชนของยูไนเต็ดที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับแดนกอร์ครับได้รับโอกาสลงเล่นในฐานะตัวสำรองในเกมพบคริสตัลพาเลสนัดล่าสุดเป็นการประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ในเกมทางการนัดแรกของกอนะครับแล้วก็มีครอบครัวของเขาเนี่ยมาเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับอนาคตน่าจะขึ้นมาเป็นตัวหมุนเวียนที่ดีให้กับทีมได้ในตำแหน่งกองกลางเบอร์ 8 หรือว่ากองกลางสายพลังงานของทีมนะครับเป็นกำลังใจให้กับแดนกอนะครับส่วนคู่หูในทีมชุดเยาวชนของเขาอย่างคอบบี้ไมนูน่าจะมีกำหนดกลับคืนสนามได้ภายในไม่เกินสัปดาห์หน้าครับขณะที่ฮันนิบาลเมชรีนะครับจากนักเตะที่เคยถูกปล่อยยืมตัวไปทีมอื่นทุกซีซั่นครับฤดูกาลนี้เทนฮากขอเก็บไว้และก็ปั้นเองครับโดยที่ฮันนิบาลเนี่ยได้ลงเล่นร่วมกับทีมชุดใหญ่และก็เป็นตัวจริงมา2เกมติดต่อกันแล้วนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนระบุนะครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยมีแผนที่จะต่อสัญญายาวกับฮันนิบาลที่กำลังจะหมดลงในปีหน้านะครับแม้ว่าจะมีออปชั่นถึงปี 2025 ก็ตามโดยที่มีเซบีย่าเนี่ยให้ความสนใจอยู่ครับแต่ว่ายูไนเต็ดก็ชัดเจนนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ต้องการปล่อยฮันนิบาลออกไปจากทีมครับสำหรับฮันนิบาลนะครับมีสถิติการ pressing ที่สุดยอดมากๆเขาเป็นนักเตะที่เข้ากดดันคู่ต่อสู้เป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเวลานี้นะครับโดยการวิ่งเข้าบีบคู่ต่อสู้100 ครั้งจากค่าเฉลี่ย 90 นาทีในฤดูกาลนี้ครับส่วนนักเตะที่วิ่งเข้า press คู่ต่อสู้เป็นอันดับ 2 ก็คือราสมุส ฮอยลุนครับสถิติอยู่ที่ 78.7 ครั้งต่อ 90 นาทีความทุ่มเทของฮอยลุนแล้วก็ฮันนิบาลเนี่ยบอกได้ด้วยสถิตินะครับว่าทั้งคู่เนี่ยวิ่งทุ่มเทช่วยเกมรับเพื่อทีมจริงๆและกำลังพิสูจน์ตัวเองให้กับเอริกเทนฮากได้เห็นนะครับและยังมีอีกนะครับ Sky Sport เก็บสถิติเพิ่มเติมมาเช่นกันนะครับว่าฮันนิบาลคือนักเตะที่วิ่ง sprint หรือว่าวิ่งด้วย speed ความเร็วอย่างน้อย 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อเข้าบีบคู่ต่อสู้ครับซึ่งตัวเลขของฮันนิบาลมาเป็นอันดับที่1นะครับเขาทำได้ที่ 14.4 ครั้งต่อ 90 นาทีเหนือกว่านักเตะอย่างซนเฮงมินแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็มาตินโอเดกาดนะครับวัดเฉพาะความเร็วในการวิ่ง pressing นะครับฉะนั้นไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมฮันนิบาลถูกเลือกจากเทนฮากให้เล่นเป็นตัวจริง2เกมติดต่อกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับฮันนิบาลนะครับกำลังมาถูกทางมากๆเลยล่ะ แต่ในเวลานี้ครับไม่มีใครจะเป็นขวัญใจของแฟนๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่ากับโซฟยันอัมราบัตแล้วล่ะครับหลังจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมที่บอกว่าจะให้เขาเนี่ยเล่นตำแหน่งไหนก็ได้เล่นเป็นผู้รักษาประตูก็ยอมเพราะว่าเขาเนี่ยทุ่มเทมาทั้งชีวิตเพื่อโอกาสในการมาลงเล่นให้กับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็ได้ใจแฟนๆปีศาจแดงไปมากแล้วล่ะครับล่าสุดครับพอลเฮิร์สผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากไทมส์ก็ระบุชัดเจนนะครับว่าอัมราบัตต้องการทุ่มสุดตัวเพื่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเซ็นสัญญาซื้อขาดเขามาร่วมทีมนะครับหลังจากสัญญาล่าสุดกับฟิออเรนติน่าเนี่ยเป็นสัญญายืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาดที่ 21.4 ล้านปอนด์หลังจบซีซั่นนะครับอัมราบัตบอกนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการอยู่ที่ยูไนเต็ดต่อแน่นอนและตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คือพาทีมปีศาจแดงเนี่ยไปสู่ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมครับแล้วก็คว้าแชมป์สักรายการเขาไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ขอทุ่มสุดตัวด้วยทุกอย่างที่มีเพื่อแฟนๆและตราสโมสรครับในเกมกับพาเลสล่าสุดนะครับอัมราบัตสัมผัสบอลไป 91 ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ 78 จาก 81 ครั้งนะครับและกลายมาเป็นพลังงานสำคัญในการเคลื่อนบอลในแผงมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดครับเขายอมรับว่าเวลานี้เนี่ยเขายังไม่ฟิตเต็มร้อยด้วยซ้ำนะครับแต่เขาต้องการเวลาในการลงเล่นเพื่อรีดความฟิตของเขาให้เต็มถังให้ได้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับโซฟยันอัมราบัตนะครับเอาละครับช่วงท้ายครับมีคำถามไปถึงแฟนช่องแล้วก็แฟนเพจเหมือนเดิมคุณคิดว่าในเกมลีกนัดต่อไปที่ยูไนเต็ดจะเจอกับพาเลสอีกครั้งเนี่ยนะครับอยากจะเห็นแดนกลางเป็นใครบ้างครับคุณอยากจะเห็นอัมราบัตคาเซมิโร่บรูโน่หรือว่าอัมราบัตคาเซมิโร่เมาส์หรือว่าจะดึงคริสเตียนเอริกเซนกลับมาลงสนามดีในข้อมูลที่ว่าคอบบี้ไมนูยังไม่หายเจ็บนะครับและอัมราบัตอาจจะไม่ต้องไปเล่นแบ็กซ้ายแล้วนะครับเพราะว่าแซคิโอเรกิลอนน่าจะฟิตกลับมาทันครับยังไงก็ส่งคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ ช่วงท้ายนะครับท่านใดที่สนใจลงโฆษณากับดูบอลกับแนทในหลากหลายรายการนะครับก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาที่เพจนะครับหรือว่าแอดไลน์มาได้ที่ @SItalktoNat นะครับตามที่ปรากฏอยู่ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ช่วงนี้มีกิจกรรมประชาสัมพันธ์นะครับใครที่สนใจไปดู MotoGP ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีพี่โฟนตุงพี่อ้นแฟนผีไร้ขนนะครับแล้วก็เรเซอร์เบนนะครับดูแลทุกท่านเป็นกิจกรรม 2 วัน 1 คืนรับรองว่าคุ้มค่าแล้วก็สนุกมากๆแน่ๆนะครับสนใจก็มีรายละเอียดที่อยู่ในภาพเลยนะครับหรือว่าที่ description ด้านล่างก็มีระบุอยู่เช่นกันสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณเมล็ดฟักทองตรามือ และซูซูกิ